มันอยู่ปะเนี่ยเลเวลล่างอะ
อยู่เนี่ยมันอยู่เหรออยู่เลเวลล่างเหรอ
เฮ้ยมึงรวมก่อนมึงรวมก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะ
ได้เบลแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้ผมโดนมันล้อเนี่ย
ไอ้รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงออกมาก่อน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 
ของอยู่
พี่ขับมาเจอผมได้ไงพี่
เออเพื่อนเรายังไม่พร้อมเลย
กูก็ไม่รู้กูก็ขับมาทางนั้นแหละ
ไอ้คินอยู่ไหนคินอยู่ไหนวะป้าไอ้มี่อ่ะ
อยู่
อันนี้ไม่รู้พี่
ผมเจอพี่โกปะ
อะไรนะ
พี่โกไหม
โก
โอเคมันรู้แล้ว
ถ้าโกก็เข้าไปเถอะ
ไม่
รวมมันมารวมดิมารวมก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยมีคนแอบดูอ่ะพี่เฮ้ย
มันเห็นเหรออ๋อแต่เมื่อกี้มันไม่เห็นพวกมึงใช่ปะ
ไม่เห็นแม่งมีคนแอบดูข้างหน้า
มากันยังอ่ะมึงมาข้างหน้ายังมาตรงสะพานยัง
มันวิ่งออกมารอแล้วเนี่ยหน้าเลย
รอแล้วพี่มากันมากัน
นอกแต่ร้ายในของ
มันเป็นโจ๊กเกอร์
ไม่มันเห็นมึงไงไอ้ควาย
กระจกดำปิดอ่ะมันคงไม่เห็น
ยิ้มอะไรพี่เก็ตพี่เก็ตยิ้มอะไร
ฮัลโหลเจอจ็อกเกอร์ที่จะ
ไม่
เออกูตลกนอกร้ายใน
โหยเต็ม
มากันเยอะแล้วนะ
เต็ม
เริ่มออกมากันหมดแล้วนะมันจะเอาเลเวลนะพี่
เต็ม
มันต่อแถวมันอยู่พี่เกตมันต่อแถว
เอาไงเอาไง
ไม่เรามึงมากันครบยังไงในวอลอ่ะมีใครมา
หมดแล้ว
มาครบหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ถ้าครบหมดแล้วก็เล่น
มาลงไปดิปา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 เอาง่ายๆเอาง่ายเอาศพไปกักนะมึงต้องเอาศพ
ออกมาข้างนอก
นะปะ
ไม่ก็ข้างบนนะมึงต้องคุยกันนะ
มามึงเข้าวอลตลอดนะเข้าวอลตลอดนะเอาศพไปทิ้งนะ
เพื่อนเปิดแล้วมารับแล้วมา
รู้ดีจัดเลยเข้าวอลนะใครตายต้องเข้าวอลนะ
มาแจกก่อนได้ป่ะ
เรากำลังไปกำลังไป
เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวกระจอกไอเด็กเฮีย
ชูเพื่อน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 
เอาเพื่อนหน่อยดิเมเพื่อนกลับศพมาดิเมกลับศพมากลับศพมาเพื่อนเพื่อนด้วยดิเมกลับศพมันกลับศพมันกลับศพมันเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เพื่อนใส่เพื่อนใส่หน่อยปะเอาเพื่อนดิ
ทำไรมึงไอ้สัตว์
อีโมเป็นไหม
ไอ้มึงกักศพด้วยนะเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้ง
ตายเยอะตายตรงเนี้ย
ไอ้ข้างนอกข้างนอกมันจะอยู่ข้างนอกเยอะนะ
ใครชุบมันเฮ้ย มาชุบ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ยเอาแม่งเดียวเอาแม่งเดียวเฮ้ยทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ฮะไอ้เหี้ยแก่ ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแก่ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยพวก
อ้าวเสียงหาย
เฮ้ยเด้งเด้งเด้งดิเพื่อนเด้งดิเด้งดิเฮ้ยกูตายนะกูตายกูตายกู
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปชุบเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยจิ้งเหลนไอ้เหี้ยจิ้งเหลนมาทั้งครัวเลยไอ้เหี้ยจิ้งเหลนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจิ้ง
เฮ้ย เฮีย
มาออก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 มาเข้าวอลด้วยออกมาเข้าวอลด้วย
มา
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
จุกอะไรสัตว์จุกอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเกตไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
เลย ตรงปล่อยไปไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยเกตไอ้สัตว์พอสอนนี้กูขอยกให้เวลลี่ได้ป่ะฮัลโหล ไอ้เหี้ยกระจอก ไอ้เด็กเหี้ยขอตีนไก่หน้าทีได้ป่ะไอ้เด็กสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยควาย ไอ้สัตว์ขอตีนไก่หน้าทีได้ป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไดมอนด์กากไอ้ควายไอ้แกงส้นตีนไอ้เหี้ยแกงส้นตีนควายเนี่ยกูเตะมึงเนี่ยกูเตะมึงเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยกูเตะมึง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 เนี่ย กูเตะมึงเนี่ย
โหดจัดเลยเอ้ย
เฮ้ยใครไม่ได้เข้าวอเข้าวอเลยนะ
น้องไม่ต้องวิ่งได้ไหมมึงขับรถมาไม่ได้เหรอวะกูถามหน่อย
รีวอรีวอรีวอสวยสวยสวยเก่งมากเก่งมาก
พี่มีตัว
ทำเหี้ยอะไร
ไอ้ควายยาอ่อน
จอเออเรือมันไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์กูต้องควายอะไร
ควายชิบหายที่โง่ชิบหายเลยสัตว์
ตัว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 
เขาไม่โง่เหมือนมึงหรอกไอ้เกตสัตว์
รับไม่ได้ไอ้สัตว์รับไม่ได้เหรอไอ้ควายรับไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยโง่
ควยมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยเกตกี่รอบมึงก็แพ้กูไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
นี่ว่าไหน
ไอ้ควายเหี้ยขยะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เล่นมาอะไรไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยปรสิตไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหลี่ยมของโง่ของมึงเลยไอ้เหี้ยควาย
กูขอดิ้วโป้งเขี่ยจมูกทีได้ป่ะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์กูได้กลิ่นเงินว่ะไอ้เหี้ยกลิ่นเงินน้ำหอมว่ะไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอก
สื่อไอ้เหี้ยไอ้ควาย
โอเคมาการศพมาการศพอย่าไปกระตึกมากระศพเข้าวมาการศพเออมากระศพบอกเพื่อนเข้าวบอกเพื่อนเข้าวบอกเพื่อนเข้าววงกระจายดิเข้าวเข้าว
อะไรมันเกิดไปก็ทำได้
ไม่คุยกัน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 ทีให้ไว้ตายดีที่กระจอกขยะมาทำคุยแล้วมาทำคุยแล้วไอ้สัตว์มาทำคุยแล้วไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย มาทำคุยแล้วมาทำคุยอะไรมัน
เวลี่เวลี่คนจะขึ้นลง
แล้วมันออกไปแล้วมันไป
เอาส่งออกมาอย่ามั่ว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 
ยัดมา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 แทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลยมีแรงแทงไปเลย
อ้าวเด็กเหี้ย
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดมันเกิดชิวๆโอ้โห
แต่พี่กลัวของจริงไม่พูดเยอะหรอก
เฮ้ยยี่นี่ไอ้ยี่นี่เกิดมาแบบนี้
เกิดมาฟรีเกิดมาฟรีเหี้ยเวลลี่กูออนเดอะท็อปจัดไอเด็กเหี้ยคุย
คุยมึงจะสู้อะไรกู
ไอ้แก๊งสามส่อนนี่แก๊งปรสิตไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยโง่ คุยไม่เก่งหรอกแต่ได้บันเฮดแพ้ ไอ้เหี้ยกระจอก คุยฟังกูนะไอ้เหี้ยเก็ตคุยกี่ล้อมึงก็แพ้กูไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
กูอยากโดนกดไอ้สัตว์
กูนะไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้กากไอ้เหี้ยไอ้กาก
ฮัลโหลเล่น24นะอยากเล่น24จังเลย
คุยเหี้ยฟอร์มเยอะไอ้สัตว์เล่นอย่างกากเหี้ยมโนไอ้คุย
โหล
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ขอแข็งแข็ง
ไอ้เหี้ยเก็ต
ไอ้เหี้ยโดนกูถอนงอกดิเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ฮัลโหลฮัลโหลแบบขอแข็งแข็งไหมวะ
มีใครมีข้าวไหม
แข็งแข็งไว้ควาย
มีใครมีข้าวบ้างมีใครมีข้าวบ้าง
มีอะไร
ไอ้คุยเหี้ยไดมอนด์เฮดไม่เห็นจะแข็งเลยสัตว์
โหลโหลมีแข็งแข็งป้ามีแข็งแข็งป้า
ป้าแดกตีนไม่อิ่มฮัลโหลมีใครมีข้าวป้าแดกตีนไม่อิ่ม
มาแจกฉันให้พวกกูตลอดเลยเว้ย
ควรไปไหนหมดรอบที่อยู่สิบอกวันไหนเฮีย
คุยไอ้เหี้ยคุยหมดคำจะพูดออกไปไม่อย่างกากเลยอ่ะ
ครับผมจะมาบูลลี่เสียงคนอื่น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่มันอิจฉาน้องมันอิจฉาหรือว่าจะเล่นคนเท่าก็ได้นะจะเล่นคนเท่าไหร่ก็ได้เปล่าตรงนี้เล่นคนเท่าก็ได้เหี้ยขยะเล่นคนเท่าเปล่าเปล่าตัวเดี๋ยวเอาพูดเปล่าเล่นคนเท่าเปล่าตรงนี้เล่นคนเท่า
บอกกูเสียงเด็กไอ้เหี้ย
เอาเปล่าขยะเอาเปล่า
เสียงกูโตกว่าเด็กในแก๊งแม่งอีกไอ้คุย
คนเท่าเปล่าไอ้สัตว์คนเท่าเปล่าเดิมพันเปล่าเอาเปล่าไอ้เหี้ยกระจอก
คนเป็นคนเท่าเปล่าคนเท่าเปล่า
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เหี้ยพวกมึงแก่กัน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกระจอก
คนเท่าเปล่าเล่นคนเท่าเปล่าเดิมพันเท่าไหร่ก็ได้เปล่า
เดี๋ยวกูจิ้มตัวเดียวไอ้เหี้ยเก็ตไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยนำลูกน้องพามาตายเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกขอตีนไก่หน้าทีนึงไป
แค่ซีซีมึงจีนเลยขนาดนั้นแค่ดอกซีซีมึงจีนอะไรไอ้สัตว์
กูรู้อ่ะ
เหี้ยควายมีเลยขนาดนั้น
แก๊งมึงไม่ค่อยได้ซีซีแก๊งมึงไม่ค่อยได้แก๊งมึงไม่ค่อยได้ เดี๋ยวกูยังทั้งโลกไอ้เหี้ย
พอไปชิวๆรีวอรีวอรีวอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับไอ้นั่นฮะใจเย็นครับไอ้นั่น
ไอ้หมอเข้าพื้นที่แล้วเราชุบต่อหน้าหมอไม่ได้นะพนม
ไหนครับผมยังไม่เห็นหมอเลย
เนี่ยหมอเนี่ยหมอยืนอยู่เนี่ย
ตัวทีครับผมเห็นผมกำลังจะชุบหมอเหมือนกันหมอเกต
ได้ไอ้เหี้ยคนเห็นบัฟเพราะว่าน้องกูก็บัฟกูได้หมอเกต สวยเอ้ยแม่งดูคนเด
พี่โทอี้
จะไปไหน
กูอะโจ๊กเกอร์
ต
ตลกโลกร้ายใน
สรุปแล้ว รบกวน อย่าเพิ่งพูดนะครับ พี่โทอี้เราคนที่ชื่อเดบอะเฟซดีอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจ่ายค่าแบ่งเนี่ยยัง
เฮ้ย
ต้องไปถามที่โรงพยาบาลนะพี่ไม่แน่ใจ
ไม่เราจะรู้ได้ไงว่าในกองนี้มีเขาไม่มีอ่ะ
อันนี้ double head ครับไม่มีครับชุบได้ครับ
ได้ครับ
ครับ double head ครับ double head
ใครตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไม่ปิดอะคะเนี่ยใครพูด
อะไรนะครับ
ก็ได้ค่ะขอโทษ
ปลุกรอหมอมาชุบไปดิ